เออทำไมชีมันได้ชี
แกถ่ายแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
อ่า
รู้สึกเป๊ะเป๊ะอยู่บ้านเต้นตลอด
ยังเป๊ะ
แบบเต้นในห้องน้ำไง
ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยวันนี้ชีใส่แรง
หาใจเจ้าคนไทยเมื่อย
โอ้โหแกเหมือนโคโยตี้เลยอ่ะ จริงคือเจมแกซูมไปไหน เราได้แค่
นึกว่าเป็นมอเตอร์โชว์แล้วกัน
เราได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ได้แค่นี้แหละ
อ่า
รู้สึกแรงกว่าวันวัน
เออจริงจริงไม่แรงขนาดนี้อ่ะ
โดยเฉพาะเซตหลัง โดยเฉพาะคนนี้
โดยเฉพาะไอ้กิฟต์ด้วยเถอะ
มาเตือนให้ทราบกันหน่อย นี่มันเริ่มเจอบ่อยประมาณว่าฉัน
หิวจริง
บังโบ๊ทหมดเลยอ่ะ
ๆมีเพื่อนใช่ป่ะนี่เพื่อน
เที่ยวในผับพอลูกปับชีเริ่มมาอ่อยพอสถานเป็นน่าละหอยแต่ในใจต้องจำมาใส่เอาแฟนฉันไปใช้สอย ระวังตัวเช็ค
จับตาดูโบ๊ทให้ดีนะทุกคน
ใช้อำนาจ
ทำไม
อันล่ะอันล่ะ
ล่ะอันล่ะ
เอออันน่ะน่ะยิ้มมือกองพร้อม จับตาดูคนนี้ให้ดีๆนะครับ สิริยากร
จะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระวังระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักดาวยั่วยั่วแฟนชาวบ้าน
อะไรล่ะแก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับ
ตามมารังควานให้จัดการตบหน้ากลับไป
ดูมันจะเต้นได้แล้ว ลักกี้อย่าไปจากโก
เออจริงดูดูจะเต้นได้แล้วเออใช่
เขาไปช่วยลักกี้
ทุกคนตอนจบชิดๆกันหน่อยนะ
เอามา มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นนะชิดๆกันหน่อย
แกต้องถอยเว้ย
ทำหน้าเซ็กซี่หน่อยได้ไหม
ช่วยไม่ได้นะ
เอาได้แค่ไหนนะ
อ่า
ตึ๊ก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 เขาได้แต่
แกเป็นเพื่อนเฟซไหม
ไม่
ก็ไม่
อย่านะ อย่าไปเป็น รูปจะเต็มมือถือเลยมีแต่คาเมร่า